ปู่ขอมอบพินัยกรรมทั้งหมดให้กับ ให้กับ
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 หนูสั่นไปหมดแล้วค่ะคุณหมอ
หลานโบแต่เพียงผู้เดียว
ไม่จริง มึงดูดิ เหมือนมิจฉาชีพเลยนะมึงดูก่อน
นี่ นี่คือคนตายเขามาสื่อในร่างนี้นะยังไม่เชื่ออีกเหรอ
โคตรโง่เลยมึงอะมึงดูสภาพสิ
นี่บาสบิว ปู่ตายไปแป๊บเดียวไม่รักปู่แล้วเหรอ
รักค่ะคุณปู่หนูคิดถึงคุณปู่มากๆเลยค่ะ
บิว
มึงจะเชื่อมันอีกเหรอมึงอยู่กับกู
ขนาดปู่ตายไปแล้วยังไม่แต่งงานอีกเลย
จริงรู้ได้ไงอะ
แสดงว่ารู้จริงนี่หว่า
จริงคนรู้แล้วคุณปู่ให้หนูเท่าไหร่คะ
ปู่มีความในใจที่อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่าง หมอบีคนนี้ เป็นผู้คนที่ดีที่สุดเป็นบุคคลน่านับถือยิ่งนัก
ใช่ค่ะ
อนุญาตให้ปู่ได้มาสิงร่าง ปู่ขอแบ่งพินัยกรรม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับหมอบี
ได้เลยได้เลยค่ะคุณปู่แค่นี้หนูก็สบาย
มิจฉาชีพไอ้โบ
ใช่
มึงจะไปแบ่งได้ยังไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้คนอื่น
นี่คือคุณปู่ตัวจริง
มิจฉาชีพชัดๆมึงดูดี
ๆของจริง
ทุกคนในนี้มีใครเชื่อบ้างว่านี่คือของจริง
ใช่ของจริงค่ะแบ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งแบบนี้ของจริงไม่จริง
ไม่ใช่
ไม่จริง
ไม่ใช่
ไม่ใช่